เมื่อเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่น ในคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว เรื่องร่างกายของเรา หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง คล้ายลูกโป่ง กลวงภายในใส บริสุทธิ์ทีเดียว เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง หรือ ท่อแก้วท่อเพชร ใส ใส คราวนี้เราก็รวมใจ ใจที่คิดแวบไปแวบมา ในเรื่องราวต่างๆนั้น รวมกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนั้นขึ้นมา สองนิ้วมือ เราเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่น ที่สำคัญคือเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ หยุดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ เราต้องทำความรู้จัก และให้ความสำคัญกับตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นที่สำคัญดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่แหละ ที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และทางดับทุกข์ ทางบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ เริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครรู้จัก ว่าตรงนี้เป็นที่หยุดใจ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมีมาก ใครหยุดใจได้ก็ชื่อว่าสมหวังในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิต ในระดับหนึ่งทีเดียว เพราะฉะนั้น ให้รวมใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนั้นนะ เราไม่ต้องไปกังวลกับ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมากเกินไป เพราะเราเอาใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้เนี่ย มันตรงเป๊ะเลยไหม กับฐานที่เจ็ด เอาแค่ประมาณเอา กะกะเอา ว่าอยู่ แถวแถวบริเวณกลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือแถวเนี้ย มาทำความรู้สึก ว่าใจมาอยู่ที่ตรงเนี้ย แม้ความจริงมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเลย กับฐานที่เจ็ดก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังเป็นผู้ฝึกอยู่ ยังเป็นนักเรียนอยู่ ดังนั้นตอนนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่กลางท้อง มาทำความรู้สึกตรงนี้ ว่าในกลางท้องของเรานั้นน่ะ มีดวงกลมๆใสๆคล้ายเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตเท่ากับแก้วตาของเรา หรือจะใหญ่เล็กกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ใจของเราชอบ เรามากำหนดนึกสมมุติ สร้างมโนภาพขึ้น ทางใจ ซึ่งเรียกว่าบริกรรมนิมิต ให้ภาพนิมิตนี้สิ่งที่เราสมมุตินี้ เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจจะได้ไม่ไปฟุ้งคิดไปในเรื่องอื่นที่ไม่มีสาระแก่นสาร ซึ่งเราก็คิดกันมาตั้งแต่เกิดเรื่อยๆมาค่อยๆคิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ชีวิตนั่นนะ มีแต่ความ ทุกข์ ไม่สบายกายไม่สบายใจ เศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้ม จนกระทั่งไปหาทางผ่อนคลายด้วยการหาสิ่งที่ เพลิดเพลินกันไปวันๆ ไปตามรสนิยม และก็เข้าใจผิดว่านั่นคือความสุข แต่ความจริงไม่ใช่มันแค่ความเพลินให้มันหมดเวลากันไปวันต่อวันของชีวิตเท่านั้น เพราะนั้นเราเอาใจนะมาหยุดนิ่งๆตรงนี้ นึกถึงดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง กลมรอบตัว ขนาดไหนก็ได้ อยู่ตรงกลางท้องของเรา ให้นึกอย่างสบายๆคล้ายๆกับนึกถึงสิ่งที่เราชอบเรารักเราคุ้นเคย ให้นึกธรรมดาอย่างนั้น สิ่งใดที่เราคุ้นมันก็นึกได้ง่าย ได้ชัดเจนมากกว่าสิ่งที่ไม่คุ้น อย่างเรานึกถึงดวงแก้วหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง เราคุ้นกับเพชร น้ำแข็งใสๆ แต่เราคุ้นกับการนึกที่สมองหรือนึกภายนอก แต่เราไม่คุ้นกับการนึกภายในกลางท้อง เพราะฉะนั้นใหม่ๆเนี่ยมันก็ นึกได้ ยากสักนิดหนึ่ง คำว่ายากในที่นี้คือ จะให้ชัดเจนเหมือนสิ่งที่ เราคุ้นเคย มันคง ยากในตอนแรก แต่ยากไม่มาก สิ่งที่เราจะต้องทำคือ นึกได้แค่ไหน ก็นึกไปแค่นั้นก่อน อย่างสบายๆ ไม่ชัดเจนไม่เป็นไร แต่ให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ หรือจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้ นึกอย่างสบายๆ ให้ต่อเนื่องกันไป พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์ ปางสมาธิหรือถ้าอริยบทท่านนั่งสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับเรา เมื่อเรามองด้านบนลงไปด้านท็อปวิวอย่างนั้น ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ในอย่างใดอย่างหนึ่ง เรานึกไป เพื่อให้ใจเราหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจหยุดนี่แหละ จะทำให้เราได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และก็ จิตจะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ ในระดับที่เราเห็นความบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นมา ชัดเจนเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก เป็นดวงใสๆ และหลังจากนั้นเราก็ดูไปเรื่อยๆแต่ระหว่างที่เรานึกถึงบริกรรมนิมิตนี้ แต่ใจ อดไม่ได้ที่จะฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราก็จะต้องประคองใจโดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนานะมันดังออกมาจากในกลางท้อง จากกลาง บริกรรมนิมิต กลางดวงแก้วหรือองค์พระดังกล่าว เราภาวนาในใจเบาๆสบาย ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่าให้เร็วอย่าให้ช้านักเอาพอดีพอดี พอดีในระดับที่ใจสบาย ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมนิมิต ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ควบคู่กันไป ให้ต่อเนื่อง สัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าจะเกิดความพึงพอใจสูงสุด แล้ว เราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้อย่างเดียว เท่านั้นนะ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้อง หวนคืนมา กลับมาภาวนาใหม่ แต่ถ้าใจฟุ้งไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรก็แล้วแต่ จึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ก็ทำกันไปอย่างนี้ แต่ถ้าใครถนัดที่จะวางใจนิ่งเฉยๆโดย ไม่ต้องคิดอะไรเลย และใจไม่ฟุ้งด้วย ก็จะกำหนดใจหยุดใจนิ่งเฉยๆทำความรู้สึกไว้ที่กลางท้องอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้ หรือจะไม่นึกอะไรเลยแล้วภาวนาสัมมาอรหังอย่างเดียวก็ได้ วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งตรงนี้แหละ ทีนี้ถ้าใจหยุดนิ่งไปได้ในระดับหนึ่ง ภาพนิมิตมันเกิดขึ้นมาเนี่ย จึงเกิดเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆก็ให้ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆนะจ๊ะ จะไปเสียเวลาคิดว่าเอ๊ะนี่เรานึกไปเองมั้ง เราถึงได้เห็น มันจะนึกไปเอง หรือไม่ได้นึกและเห็นเองเนี่ย มันก็ เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้น ที่เราควรจะดูต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมแต่ก่อนเรานึกเองมันยังไม่เห็นเลย แต่พอเห็นเองมันง่ายถ้าเราสงสัย เพราะนั้นเนี่ยพอภาพมันเกิดขึ้น จะเกิดด้วยการนึกขึ้นมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองก็ตาม ให้ดูไปเฉยๆไม่เห็นจะมีความจำเป็นจะต้องไป สงสัย ว่าคิดเองหรือเห็นเอง ใช่ของจริงไหมหรือว่า ไม่ใช่อะไรต่างๆเหล่านั้น มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไป วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ นั่นเป็นเรื่องของระดับ ธรรมะขั้นสูงขั้นละเอียดไปแล้ว แต่ทีนี้เราเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา แล้วก็ต้องเรียนแบบนักเรียนอนุบาล เมื่อภาพเราเห็นได้ภายใน เราก็ ไม่ต้องไปสงสัย ไปแสวงหาคำตอบแล้วเราคิดขึ้นมาเอง หรือเห็นขึ้นมาเองจริงๆอย่าไปคิดนะลูกนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา หรือบางทีภาพไม่ปรากฏแต่ความสว่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ข้างหน้า ก็ไม่ต้องไปสงสัยว่าใครเอาไฟมาส่องหน้า หรือถ้ามันสว่างไปทั่วก็อย่าไปนึกว่า เอ๊ะใครเปิดไฟเอาไว้ ไม่ต้องไปนึกไม่ต้องไปคิดอะไร หรือถ้าสว่างกลางกายกลางท้อง ก็ไม่ต้องไปสงสัยมันสว่างได้อย่างไร แสงมาจากไหน ความสงสัยคือการเอาใจมาคิดแล้ว ก็แปลว่าใจมันเริ่มเคลื่อน จากสมาธิ จากในระดับที่ดีมาเริ่มมาสู่ระดับที่ กำลังจะแย่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือ หยุด ใจนิ่งอย่างเดียว อย่าไปฝืนในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นความโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวหายไปหรือตัวขยายจนหายไป หรือแสงสว่างหรือเห็นดวงใสๆองค์พระใสๆ หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ เราจะไปฝืนประสบการณ์ ตอนนั้นอย่าลืมตา อย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องกลัวเป็นบ้า คนบ้านั่งไม่ได้ แล้วเรารู้ตัวเราเองก่อนนั่งว่าเราบ้าหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวตาย คนเราจะตายนี่เนี่ยมันต้องเจ็บต้องป่วยต้องกายกันซะก่อน นี่ร่างกายเรามันยังแข็งแรง ไม่ต้องกลัวหลุดไปเลยแล้วจะกลับมาไม่ได้ มันยังไม่ถึงเวลาไงมันก็ต้องกลับมา อย่าไปกลัวจะเห็นภาพที่ไม่ดีทำให้ตกใจ คือจะเป็นภาพที่สวยงามแล้วไม่สวยงามจะเป็นสุภะหรืออสุภะ เราดูไปเฉยๆเนี่ย มีหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดี ดูเหมือนดูทิวทัศน์ สมมติว่าภาพมันเกิดมาจะเป็นภาพอะไรก็ตาม หรือเป็นภาพวิวทิวทัศน์ คือเรากำหนดเบื้องต้นเป็นดวงแก้วเป็นองค์พระ แต่เกิดไปเห็นเป็นภูเขาเป็นต้นไม้ เป็นก้อนเมฆเป็นทะเลเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะไปคิดว่าเรานั่งเนี่ยไม่ถูกทาง ไม่ถูกวิธี หรือนั่นไม่ใช่ นั่นคือช่วงที่ใจกำลังเดินทาง เป็นขั้นตอนของสมาธิ ก็ให้เราดูภาพเหล่านั้นไปเรื่อยๆเหมือนดูทิวทัศน์ เมื่อเรานั่งรถ ผ่านทิวทัศน์ต่างๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวภาพเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไปสู่ภาพที่เราต้องการในที่สุด นี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้อง จำ คำที่แนะนำในทุกๆถ้อยคำ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อลูกทุกคน จำแล้วก็เอาไปทำ เอาไปปฏิบัติ อย่าทำที่ นอกเหนือจากนี้ ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาของการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งน่าเสียดาย เวลาให้โอกาสตัวเองมาหลับตาทำภาวนาแล้ว พอกำลังจะดีอย่างเงี้ย เราก็เลิกซะ สงสัยขึ้นมา ไม่เข้าใจอะไรต่างๆเหล่านั้น ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจอะไรที่มากไปกว่านี้นะ น่าจะเข้าใจตามที่หลวงพ่อได้แนะนำแค่นี้อย่างนี้ไปก่อน เพราะเราเป็นนักเรียนอนุบาล เราก็ต้องทำตัวทำใจของเราให้ innocent เหมือน เด็กนักเรียนอนุบาล และลูกทุกคนจะสมปรารถนา จะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต และหาความสุขชนิดนี้จากที่อื่นไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนา คนยกย่อง ชื่นชมอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น มันไม่มีในสิ่งนั้น แต่มีอยู่ที่หยุดกันนิ่งของใจเรา ตรงกับ พระบาลีที่ว่านัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขที่แท้จริง มีอยู่ที่หยุดกันนิ่งเท่านั้น ความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดที่นิ่งเท่านั้นแหละ หยุดใจเท่านั้นจึงจะเข้าถึงได้ ลูกทุกคนจะเป็นผู้มีบุญที่ได้สั่งสมบุญ มาอย่างดี จึงมาได้ยินได้ฟังและให้โอกาสตัวเอง ในการทำความเพียรในการ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งเป็นกรณียกิจ เป็นงานที่แท้จริง ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติ เพราะฉะนั้น ลูก จะต้องมั่นใจว่าลูกคือผู้มีบุญ มีบารมีที่สั่งสมมาอย่างดีแล้ว หรืออย่างเดียวให้มีความเพียรให้ขยัน และทำให้มันถูกหลักวิชา จำให้ได้ทุกคำที่ได้แนะนำ ฟังดูเผินๆเหมือนเป็นคำเรียบๆง่ายๆ ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญ และยิ่ง เราเคยได้ยินได้ฟังว่าธรรมะนั้นเป็นของลึกซึ้ง คงเข้าถึงยาก คงจะต้องแบกกลดเข้าป่าปลีกวิเวก นั่นถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมด ความจริงแล้วเนี่ยธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่เข้าถึงได้ แต่เรานึกถึงในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แสดงธรรมอยู่ใน ธรรมศาลาธรรมสภา ในวัดเชตวัน ซึ่งก็อยู่ในเมืองนั่นแหละ และมีพุทธบริษัทสี่ก็มานั่งฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมตาม คำสอนของพระองค์ท่าน ได้บรรลุธรรมาภิสมัย คือได้เข้าถึงไตรสรณคม ถึงรัตนตรัยในตัวก็เยอะ เป็นพระอริยบุคคลก็มาก ทั้งพระโสดาบันสกิทาคานาคา ก็มี เป็นพระอรหันต์ก็มี เพราะฉะนั้น ธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้ง แต่ก็สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายๆถ้ารู้หลักวิชาและมีความเพียร กอบกับต้องมีบุญเก่าที่สั่งสมมา บุญเก่าของลูกทุกคนมีมากพอแล้ว ที่จะเข้าได้ถึง ถ้ามีบุญน้อยก็ไม่ ไม่อาจที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ หรือนั่งปฏิบัติอยู่ที่หน้า จานดาวธรรม ได้ เพราะว่า มันจะไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ตอนนี้เรามีบุญถึงในระดับที่จะเข้าถึงแล้ว ดังนั้นปัญหาเรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลย ในข้อสงสัย ว่าเรามีบุญเพียงพอไหม เหลือแต่เพียงให้มีความเพียรขยันและทำถูกหลักวิชา ต้องเข้าถึงอย่างแน่นอน เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น ไม่ ร้อนไม่เย็นไม่อ้าวเกินไป เหมาะสมที่ลูกทุกคนจะเข้าถึงธรรม ให้ตั้งใจทำความเพียร ตามหลักวิชา และก็ขอให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ